ดอกงามๆดอกงามๆเมื่อกี้นี่นึกว่าบ่แม่นเห็นขาวๆผูกกันนี่อึบ ดอกเนาะ จ้ะ อืมดอก อืม มีดอกหนึ่งใส่เอาเกือบเหยียบโอ้ ปาด เกือบบ่เห็น เข้ามาเบิ่งใกล้ๆแม่นมันก็สิมีหมู่ จ้ะ นี่สองดอกเลย เต็มกระตายอีกแล้วจ้ะพุ่นน่ะ งามแท้งามว่ะ อืมแต่รุ่นเดียวเบิดเลยมื้อนี้ สองดอกงามๆ นี่ ดอกนึงโอ้ยบ่เอาดอกนั้นเท่าละ ดอกนี้จ้ะ สวยๆเลยอึ๊บ จ้ะ งามๆเลย อืมงาม นี่ งามงาม นี่ ขึ้นก็บ่ได้ นี่ นี่ ออกอีกแล้วจ้ะ น้ำเขาบ่เห็นนี่ดูสิ สวยไหม อืมสวยค่ะ จ้ะ ถ่ายรูป อืม อืมจนแตกอันนี้ เออ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่งหาเห็ด งึดลาย นี่จ้ะ อืมหน่อยค่ะ อยู่ในคักในเนี่ยเอ้ย บ่เห็น อืม สองดอก งามคักงามเนี่ย จ้ะ งามคัก เบิ่งด้วยตาเปล่าใหญ่อีหลีจ้ะ โอ้โอ้ดอกนี้น้อยๆบ่เอาเท้า ดอกน้อยติดโอ้พุ่นขามมาพุ่นเท้า โอ้เราอยู่ทั้งหลังเจ้านี่เท้า อือโคตรพกดแม่ดอก เอ้ย งามมากจ้า ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่จ้ะ โอ้อันนี้โวบเราบ่เอาจ้ะแต่อันนี้ แต่ดอกงามๆ จ้ะ สวยมากดอกนี้ แต่ดอกงามๆ เออปลา นั่นบ่มีเห็ด นี่ เออ สอง สองดอกน้อยคู่กัน อืมย่างไปพาเพิ่นย่างไปมองแปนพุ่น จ้ะดอกหนึ่ง อืมงามนี่ เออ นี่ โอ้ดอกใหญ่ มี ดอกบักงามๆเลย อืม นี่เอา งามคักงามเนี่ย อืม ดอกงาม ดอกงามๆใหญ่ๆเอออืม ตัดลงถุงเจ้าวะ
เออตัดวางไว้ก่อน
เออ ตัดเร็วๆโหลด
โอ้ยเนาะ
คนลาย
ดีๆนะ
เห็ดเต็มทั้งหลัง Farang Fang Kong เลยเด้อ อืม อื ตึงอยู่ ก้มเก็บกันยากเลยจ้ะเห็ดเต็มหลังเลยปาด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  ปาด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  ปาดปาดปาดเฮ็ดจังได Farang Fang Kong เสีย เอาถุงใส่ใส่บาทนี่ ปาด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  ถุงใส่ใส่ถุงใส่ใส่เต็มถุงเต็มไทยเต็มไปเบิดบาทนี่เปิด เต็มถุงเต็มไทยไปเบิดแล้วจ้ะ โอ้ยปาติโท ติโทปาติโท โอ้หัวหักอันนี้ เต็มอีหลีจ้ะมือนี้เต็มอีหลี ดอกเห็ดเปิดดอกเห็ด ได้ดอกงามงาม
ผู้ใดได้เห็ด
เห็ดสุดนี่สุดยอดเนาะพอมึงเนาะ
ผู้ใดได้เห็ดมื้อนี้
สุดยอดเห็ดเลยมือนี้
เห็ดออกคัก
อ่อนดอกเห็ด งามแท้งามดอกเห็ด ตายแต่ดอกงามงาม อือ โอ้ย จ้ะ อืม แต่ละดอก เปิดสุดยอดงามคักงามเนี่ยเออไม่ทิมสุดยอด งามคักโอ้ด่างปวกเป็นหนึ่งพอมึงเลยยังลบไปลบมายังตั้งเต็มอยู่ อืมดอก
ๆยามมาฟังนี่ให้ยาม
แมน แต่ฟังนั่นยังฟังนั่นขอยย่างก็ยังมีเต็มอยู่ยานี่ เดี๋ยวขอยไปหาอีกอยู่เด้อ จ้ะ เห็ดโพดเห็ดโพงามโอ้งามเลยพอมึง เดี๋ยวจ้ะ บักไงงามแท้งามว่ะอีกดอกหนึ่งสวยๆเลยอืม มีเพื่อนไหม จ้ะ อืมตัวนี้ค่ะ บักไง ฝนตก ตัวนี้ก็เลยดอกหนึ่ง นี่ เออ
บ่ไปดอกให้เราฮู้
อึบนี่ ค่ะอืม อืม
แข็งๆเลย
ตา อืมแข้งขาบักไง อืม ขาจูนพูนอยู่
เออนี่ขาวๆ
อืมงามว่ะ อืม งามคัก อืม อืมเออใหญ่อุบาทใหญ่อุเบื่อ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ พาด โถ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  สุดยอดเลยพองเอ้ยดอก โอ้ เฮ็ดคู่กันบ่มีไผเห็น อืม ขาแม่ อืมขาสุดยอดเลย สวยๆ เหลือเพิ่น โอ้ยงามๆอยู่เหลือเขา มันแต่ห้อยอืมมันออกอยู่ตรงนี้ล่ะเท่า น่ะ เท่า ดอกหนึ่ง อืม อืมพอมึงสิเอาอยู่บ่บุนี่ งามแท้งามว่าเนาะพ่อมึงเนาะ ป๊าดรุ่นนี่ ป๊าดย่างไก่เฮ็ดจ้ะพุ่นน่ะ
นั่นล่ะยามยามมาถือของก็บ่เห็นนะครับ
เนาะของจุนพูนอยู่ยังบ่เห็น นี่ สองดอก จ้ะ อืมงามแท้งามว่ะ อืม ปาดปาดปาดขาน่ะ อืม
บ่ถือแดดบ่ถือหยังใบไม้โผล่โผล่ว่าโอ้พี่ดอก
เฮ็ดเพิ่งไข่ ปาดดอกไข่ดอกว่ะ ดอกหนึ่งงามครับ เดียวกันกับเฮ็ดตายเบื่อเลย อืม อุ้ยหัวหลุดหวะ หัวขาดแล้วเนาะ
เออเอา
อืมลม ลมจะเอาหนาว นี่ อือหือสวยงามพูดเจอ อืมแต่ดอกงามยังแมนเพิ่นใหญ่ นี่ นี่ นี่พูดน่ะ โอ้ยเนาะสุดยอดเนาะพ่อมึงเนาะ
อืมขามันขามันใหญ่
นี่ แต่ว่าเห็ดอันนี้น่ะเป็นหยังคือมักถือกิน นี่ อืมมาอันเอาเหยียบดอกนี่ โอ้หันทางหลังจะเหยียบจะติงคิงจะติงคิงของเราวันนี้ เยอะแยะเหมือนเดิมจากเก็บย้ำได้ก็ได้หลายคือเก่าจากเต็มเหมือนเดิมเลย